สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้เราจะมาเช็ควันหยุดราชการ วันหยุดยาวเดือนมีนาคม เดือนเมษายน และเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตรงกับวันไหนบ้าง จะได้วางแผนเที่ยวกันได้ถูก เข้าไปชมกันในคลิปค่ะ เริ่มกันที่เดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีวันหยุดราชการคือวันจันทร์ที่ หก มีนาคม เป็นวันมาฆบูชา เมื่อรวมกับวันเสาร์ที่ สี่ มีนาคม และวันอาทิตย์ที่ ห้า มีนาคมแล้ว จะมีวันหยุดยาว สาม วัน วันหยุดราชการเดือนเมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีวันหยุดคือวันพฤหัสบดีที่ หก เมษายน เป็นวันจักรี วันพฤหัสบดีที่ สิบสาม เมษายน เป็นวันสงกรานต์วันที่ หนึ่ง วันศุกร์ที่ สิบสี่ เมษายน เป็นวันหยุดสงกรานต์วันที่ สอง วันจันทร์ที่ สิบเจ็ด เมษายน เป็นวันหยุดชดเชยวันสงกรานต์ในวันเสาร์ที่ สิบห้า เมษายน เมื่อรวมกับวันเสาร์ที่ สิบห้า เมษายน และวันอาทิตย์ที่ สิบหก เมษายนแล้ว จะทำให้มีวันหยุดยาวถึง ห้า วันค่ะ วันหยุดราชการเดือนพฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีวันหยุดคือวันจันทร์ที่ หนึ่ง พฤษภาคม เป็นวันแรงงานแห่งชาติ ธนาคารและบริษัทเอกชนหยุดค่ะ เมื่อรวมกับวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า เมษายน และวันอาทิตย์ที่ สามสิบ เมษายนแล้ว จะทำให้มีวันหยุดยาว สาม วันเลยค่ะ วันพฤหัสบดีที่ สี่ พฤษภาคม เป็นวันฉัตรมงคล วันศุกร์ที่ ห้า พฤษภาคม เป็นวันหยุดชดเชยเป็นกรณีพิเศษวันฉัตรมงคล เมื่อรวมกับวันเสาร์ที่ หก พฤษภาคม และวันอาทิตย์ที่ เจ็ด พฤษภาคม รวมมีวันหยุดยาวถึง สี่ วันค่ะ วันพุธที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม วันพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญ หยุด หนึ่ง วันค่ะ และทั้งหมดนี้คือวันหยุด วันหยุดราชการยาวติดต่อกันอัปเดตล่าสุด ในเดือนมีนาคม เดือนเมษายน และเดือนพฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ จัดทำขึ้นเพื่อให้เพื่อนๆได้วางแผนท่องเที่ยวกันอย่างมีความสุข ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมและติดตาม วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ